สวัสดีทุกคน วันนี้คู่แข่งมอเตอริ่งร่วมกับ ISUZU มีทริคมาแนะนำกัน ซึ่งก็ถามกันมาเยอะครับว่าการประกันภัยเนี่ยซ่อมห้างกับซ่อมอู่เนี่ยมันต่างกันยังไงคำว่าซ่อมห้างหรือว่าซ่อมศูนย์เนี่ยก็คือการนำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการรถยนต์ยี่ห้อนั้นๆนะครับโดยจะได้รับการบริการจากช่างฝีมืออาชีพและอะไหล่รถยนต์ที่ได้รับมาตรฐานจึงทำให้มั่นใจได้ว่าอะไหล่นั้นเป็นของใหม่และตรงตามรุ่นที่ส่งตรงมาจากโรงงานอย่างแน่นอนรายละเอียดซ่อมห้าง หนึ่ง ใช้อะไหล่แท้ตรงตามรุ่นใช้สีเกรดเดียวกับโรงงานมีช่างผู้ชำนาญงานฝีมืออาชีพเครื่องมือเฉพาะทางและซ่อมงานทุกประเภทรับประกันงานซ่อมหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนส่วนซ่อมอู่แบ่งเป็นสองแบบครับ หนึ่ง อู่ในเครือประกันหรือว่าอู่ที่มีการรับรองมาตรฐานโดยบริษัทประกันภัยหากคุณต้องการเคลมประกันรถยนต์คุณก็สามารถนำรถเข้าไปซ่อมที่อู่ประเภทนี้ได้เลยโดยไม่ต้องสำรองจ่าย สอง อู่นอกเครือประกันคืออู่ซ่อมธรรมดาทั่วๆไปนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการพัฒนาเพื่อรักษามาตรฐานของตัวเองเช่นเดียวกันสุดท้ายซ่อมอู่ครับมีอะไหล่หลายเกรดอะไหล่ที่ใช้อาจไม่ใช่อะไหล่ตรงตามรุ่นหรือว่าอะไหล่แท้และมีสีตัวถังหลายเกรดให้เลือกตามความพอใจและราคาถูกกว่าซ่อมห้าง